สวัสดีค่ะ พี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องสามแม่ลูกพากินพาเที่ยวพาตะลุยมื้อนี้คือเก่าคือเดิมจ้ามาพ้อกันกับสาวอุดรคนบันดุงคือเก่าคือเดิมพี่น้อง หลังจากที่เฮาเสร็จภารกิจตอนเช้าเรียบร้อยแล้วเฮาไปทำบุญตักบาตรมาแล้วเนาะทำบุญตักบาตรวันแม่มาแล้วเราก็จะมาปล่อยวัวของเรากินหญ้าเนี่ยพี่น้องวัวของเฮาก็จะอยู่ในคอกอยู่ตอนนี้บ่ทันปล่อยจ้าเพิ่งจะมาถึงเมื่อกี้นี่ งัวของเฮาก็จะอยู่สภาพนี่แหละพี่น้องยามมื้อเช้านอนคุลุนคิลินอยู่นี่แหละบางตัวก็จะยืนอยากออกกินหญ้าแล้ว บางตัวก็จะนอนคุลุนคิลินลูกมันได้นี่พี่น้องนี่แหละอันนี้มันเป็นดินทรายจ้ะมันจะมักมานอนอยู่ดินทรายมันเย็นยามมื้อแลงเฮาจะดังไฟให้เพิ่นนี่มันก็จะมีอีกคอกอีกคอกหนึ่งอยู่พูนอยู่ในบ้านอยู่ในอีกป่าหนึ่งอีกฟาร์มหนึ่งอยู่หน้าน้องชายอยู่พุ่นอันนี้ก็จะอีกป่าหนึ่งอันนี้ก็คือหน้าเจ้าของอะจ้ะหน้าเจ้าของที่พ่อแม่แบ่งให้นั่นแหละเป็นมรดกชิ้นสุดท้ายที่เพิ่นให้ไว้นั่นแหละจ้ะ นี่เราจะเฮาก็เอามาไว้นี้งัวของเฮาก็จะหญ้าก็หลายคักพี่น้องในป่ายางพุ่นน่ะบางคนถามเขามาว่าเอามันมาเลี้ยงไว้ในป่ายางมันบ่นาดินแก่นนาดินแห้งบ่ว่าซั่นมันเหยียบมันแห้งดินลมพี่น้องทั้งขี่ทั้งเหยียบทั้งโอ้อันใดเป็นอันใดสารพัดใส่พี่น้องเฮาก็จะเลี้ยงหมุนเวียนอยู่แบบนี้ล่ะเฮาก็จะเลี้ยงแบบธรรมชาติธรรมชาติก็จะเลี้ยงเฮาคือเพิ่นว่าล่ะพี่น้องเอาพี่น้องแค่นี้ล่ะบ่มีหยังหลายเนาะจ้ะสำหรับคนใดที่ฮักงัวมักงัวที่เขามาเบิ่งแล้วเนาะจ้ะขอกำลังใจได้เด้อจ้าฝากกดติดตาม กดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ออกไปให้ได้เด้อจ้าเพื่อว่าช่องสามแม่ลูกพากินพาเที่ยวพาตะลุยจะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่ให้น้องได้รับเบิ่งรับชมเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ